สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องหมูบิว Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูบิวจะพาไปชมต้นมะนาวอยู่หลังบ้านนะคะ สวนเล็กๆของหมูบิวนะคะ เวลาว่างค่ะ มะนาวต้นนี้หมูบิวปลูกเองนะคะ ติดลูกทั้งปีเลยค่ะ ติดกินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ก็แจกข้างๆบ้าน เหลือไปฝากเพื่อนออกทั้งปีค่ะต้นนี้ อันนี้คือต้นบักเหมานะคะ ภาษาอีสานนะคะ เรียกบักเหมาที่เป็นลูกสีแดงๆดำๆนะคะ อันนี้คือต้นน้อยหนาหรือบักเขียบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหมูบิวด้วยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิวค่ะ รักหมูบิวน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ เลิฟๆนะคะ เลิฟๆ